สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทัก วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับความรักของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ในทีนี้เราจะมาดูคนที่เกิดวันจันทร์ นะคะในสถานการณ์ความรักเป็นอย่างไรบ้างทุกสถานะ ส่วนการดูแบบดวงทั่วไปมีในลิงก์ข้างล่างแล้วนะคะ เข้าไปเช็คได้เลยนะคะ รวมทั้ง สิบสอง ราศี ส่วน สิบสอง นักษัตรถ้าใครอยากทราบก็ถามมาเดี๋ยวฝากลิงก์ให้ นะคะ ในสถานการณ์ความรักช่วงนี้เจาะทุกสถานะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัว คนที่คบกันอยู่เป็นแฟนกันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ความรักหมักหมมไปถึงไหนแล้วนะ แล้วก็คนโสดมาดูซิว่าจะมีใครเข้ามาบ้างไหมในช่วงนี้ นะ สถานการณ์ของคนที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องความรักเนี่ยเราจะเริ่มทำนายตั้งแต่ ที่คุณเปิดดูเนี่ยไปเรื่อยๆจนถึงประมาณเดือนตุลาคม หลังจากนั้นจะทำนายให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสถานการณ์ของความรักนะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียส ถ้าใครมีความรักที่ดีอยู่แล้ว เจอเรื่องราวดีก็แฮปปี้ไป เจอเรื่องราวที่มันเป็นปัญหาหรืออุปสรรคก็ ตั้งรับกับมันคอยนะ ที่จะแก้ไข ปรับเปลี่ยนนะไม่ให้มันเกิดนะบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีต บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวที่กำลังเผชิญอยู่ หรือเป็นเรื่องของอนาคตนะเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดู นะ คนที่เกิดวันจันทร์จริงๆแล้วเป็นคนที่จิตใจเนี่ยอ่อนไหวนะในเรื่องของความรักเซนซิทีฟมากน่าดูเหมือนกัน เอะอะ เนี่ยเป็นคนที่แบบ อ่อนไหวอ่ะ ขี้น้อยใจ นะ นะขี้น้อยใจเป็นที่หนึ่งเลยล่ะ นะแต่ว่า แม้ว่าจะจะสวยหรือไม่สวยจะหล่อหรือไม่หล่อก็ตามเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคนที่เกิดวันจันทร์ นะ เป็นอย่างนั้นมีเสน่ห์มากดึงดูดใจเพศตรงกันข้าม นะคะ ในสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าความรักเป็นอะไรที่เริ่มต้นเป็นอะไรที่มีการปรับเปลี่ยนชีวิตความรัก มีโอกาสปรับความเข้าใจคนที่เป็นมีปัญหากัน ห่างเหินกันไปหรือไกลกันเนี่ย นะหรือหมดรักกันก็ตามเนี่ยมีโอกาสที่จะได้มาพูดคุยกันนะ นะเป็นอย่างนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีมากเลยในช่วงนี้ ถือว่าเป็นไพ่ที่น้อยมากเลยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วนะ มีความสัมพันธ์ดีมากมีความสุข นะมีความสุขที่ได้พูดคุยกัน มีความสุขที่ได้ปรับความเข้าใจกัน มีความสุขที่ได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อ่าถึงแม้ว่าจะ เลิกร้างหรือมีปัญหากันแต่ก็มีความสุขที่ได้ ปรับเปลี่ยนมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน นะคะ ในสถานการณ์ของคนรักเนี่ยใจเย็นลงมากนะถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นเขาจะเป็นคนที่มีอารมณ์ที่หงุดหงิด อารมณ์ที่วิงเวียงอารมณ์ที่วีนอารมณ์ที่แบบ อารมณ์ร้อนว่างั้นเถอะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าใจเย็นสงบลงมีเหตุมีผลมากขึ้น นะบางท่านเนี่ยคนรักอาจจะออกไปถือศีลหรือออกบวชก็ได้หรือปฏิบัติธรรมเนี่ยตอนนี้นะคะ มันจึงเป็นการเริ่มต้นที่ดีต่อกันนะมันบางท่านนะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงในลักษณะของคนรักอาจจะออกบวชหรือถือศีลหรือปฏิบัติธรรมเนี่ย หรือเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้นทำให้มีความรู้สึกว่า เขาจะเอาไงแน่รู้สึกดูเขาไม่ออกอะไรนะ ในอนาคตข้างหน้าบางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปทำบุญร่วมกันหรือไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ บางท่านมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปถึงต่างประเทศนะ ถึงแม้ว่าความรักจะไม่หวือหวาเท่าไหร่ นะไม่ถึงแม้ว่าจะไม่โรแมนติกเท่าไหร่แต่ก็มีโอกาสดีๆในอนาคต เนี่ยรวมทั้งบางท่านนะที่อาจจะมีโอกาสได้ ไปถึงต่างประเทศหรือมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะสำหรับคนโสด ทีนี้เรามาดูคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วนะ ในสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วค่อนข้างจะอารมณ์อารมณ์แปรปรวนหน่อยนะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงพูดกันไม่ค่อยเข้าใจ มันดีหน่อยคนรักอาจจะใจเย็นลงถ้าก่อนหน้านั้นโอ้โหก็คงจะแรงเหมือนกันแต่ในระยะนี้นะ มันเป็นสถานการณ์ ระยะนี้ไปถึงประมาณตุลาเนี่ยนะ เขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งนิ่งมากขึ้น มีเหตุผลมากขึ้นยอมรับฟัง คุณว่าอะไรก็ว่ามาเถอะ นะ อารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวพูดกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวปรับความเข้าใจเดี๋ยวมาโอ เดี๋ยวมาขอโทษเออเดี๋ยวมาคืนดีเป็นอย่างนั้นนะช่วงนี้คนที่เกิดวันจันทร์ มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญร่วมกันนะบางท่านมีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเป็นอย่างนั้นถึงแม้ว่าจะไปเรื่อยๆเนี่ยไม่โรแมนติกเท่าไหร่เนี่ยก็ถือว่าดีนะคะความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ นะทีนี้เรามาดู ความรักของคนที่ คบกันหรือเป็นแฟนกันบ้าง จริงๆแล้วการคบกันของคนที่ แบบเป็นแฟนกันหรือคบกันอยู่เนี่ยนะ บางท่านครอบครองกันแล้วนะ บางท่านก็ อยู่ด้วยกันแต่ยังไม่ได้แต่งหรือไปไปมามานะหรือไปมาหาสู่อ่าแต่ในความสัมพันธ์นี่เริ่มต้นที่ดีต่อกันมากๆมันเริ่มเป็นอะไรที่ดีต่อกัน ด้วยความอดทนสูงเหมือนกันนะ อดทนเข้มแข็งเพื่อที่จะมาผ่านอุปสรรคปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองที่จะเก็บหอมรอมริบเพื่อจะแต่ง ถือว่าเป็นเนื้อคู่นะถือว่าเป็นคู่ครองที่ดีต่อกันมากในช่วงนี้ บางท่านอดทนรอคอยคนรักหรือตัวเองอาจจะออกไปถือศีลหรือออกบวชในช่วงนี้ ใจเย็นลงนิ่งลงสงบลง นะมันเป็นอย่างนั้น นะแล้วก็เรื่องเงินทองทองมีความพร้อมเนี่ยนะเก็บหอมรอมริบร่วมกันบางท่านเก็บเงินเพื่อจะเริ่มต้นชีวิตสร้างชีวิตครอบครัวด้วยกันเนี่ย นะมันเป็นอะไรที่ดีมากนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ด้วยความอดทนอุตสาหะวิริยะ นะ เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นในช่วงนี้ ถึงแม้จะไม่ค่อยโรแมนติกก็ตาม นะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีบางท่านอาจจะมีแฟนไกลเป็นชาวต่างชาติ ก็มีโอกาสที่ได้ได้มาเดินทางมาพบปะหรือได้เดินทางไปหรือได้เดินทางมานะสำหรับคนที่ คบกันหรือเป็นแฟนกัน นะเป็นความรักที่ดีมากความสัมพันธ์ดีมากบางท่านอาจจะเป็นม่าย ไม่คบกันเป็นแฟนกันนี่แหละก็ถือว่ามีความสุข นะได้คู่ที่ดี ถึงแม้ว่าจะคือความเป็น คือการผ่านประสบการณ์ชีวิตที่มันอดทนเข้มแข็งมามันจึงเป็นความรักที่ ไม่ใช่ความรักแบบวัยรุ่นน่ะมันเป็นความรักที่ไปได้เรื่อยๆอ่ะนะ อืมได้มีโอกาสได้เริ่มต้นที่ดีต่อกันแต่รออดทนรอคนรักบางท่านก็อย่างที่บอกอ่ะเก็บหอมรอมริบเงินของเงินเงินทองทองบางท่านอาจจะ รอการ ถือศีลหรือออกบวชปฏิบัติธรรมก่อนเนี่ย คนรักก่อนหน้านั้นเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะแต่ได้มาคบกับได้มาคบกันเนี่ยรู้สึกเขาใจเย็นลงแล้วก็มีความมั่นคงต่อกันนะคะ ช่วงนี้ถือว่าความรักของคนที่เกิดวันจันทร์น่ะอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีมากนะดีมากความรักแม้ว่าจะไม่โรแมนติกแม้ว่าจะมีระหองระแหงอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าไม่ได้รุนแรงถือว่ามีโอกาสปรับความเข้าใจมีโอกาสง้องอน มีโอกาสคืนดีกันบางท่านที่ห่างเหินกันไปหรือมีปัญหาทะเลาะหรือขัดแย้งกันออกไปเนี่ย นะก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจมีโอกาสจะคืนดีกันโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ย นะมีโอกาสปรับความเข้าใจกันนะ แล้วก็ต้องควบคุมในการพูดจาให้มากๆพยายามพูดจากันให้เข้าอกเข้าใจใจเย็นลงคนรักก็ใจเย็นแล้วนะ ในการสื่อสารบางสิ่งบางอย่างเนี่ย นะ ก็ต้องคุยกันให้เข้าใจ นะคะ ทีนี้เรามาดูคนที่ เป็นโสดนะคนเป็นโสดจริงๆแล้วนะอยากจะเปิดใจรับใครสักคนอยู่ไม่แน่ใจตัวเอง ว่าจะเริ่มต้นชีวิตกับใครสักคนเปิดใจเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างการเปิดใจคุย ในอดีตก็ยังฝังใจยังมีความรักให้กับอดีตอยู่ไม่น้อยเลย นะแต่คนที่เข้ามาคุยเนี่ย รู้สึกพอใจไม่น้อยนะ แต่คุณต้องลืมอดีตให้ได้ต้องเปิดใจยอมรับในสิ่งที่มันเข้ามา เขาอาจจะเป็นคนที่ใจเย็นหรือบางท่านอาจจะอยู่ในช่วงถือศีลหรือออกบวชบางท่านคุยอยู่ในลักษณะของการควบคุมหน้าคุย คือ ระมัดระวังตัวเองในการคุยอยู่บางท่านอย่างที่บอกอ่ะอยู่ในระหว่างการถือศีลหรือออกบวชเนี่ยนะ นะมีโอกาสเดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศนะบางท่านนะ นะสำหรับคนที่ เอ่อ คบกัน หรือเป็นแฟนกันเนี่ยนะมีโอกาสบางท่านที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะ อืมมีโอกาสได้ไปได้มาอย่างที่บอกอ่ะส่วนคนที่เป็นโสดนะก็มีโอกาสที่จะได้คุยกับชาวต่างชาตินะหรือ เป็นลักษณะของคนที่จิตใจเย็นใจดีนะ ใจดีใจดีมากๆชอบทำบุญอะไรประมาณนี้นะ หรือเอ่ออาจจะคุยกับคนที่อยู่ในระหว่างการถือศีลออกบวชเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ย แต่การคุยเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความสุขดีมันมันเข้าอกเข้าใจกันว่างั้นเถอะคนที่เป็นโสดเนี่ย นะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นที่ดีต่อกันนะมีโอกาสพัฒนานะคะความรักของคนที่เกิดวันจันทร์คนที่เป็นโสดเนี่ย ความรักมีโอกาสพัฒนา นะ แล้วก็ เอ่อมีโอกาส พัฒนามีโอกาสคุยกันไปได้เรื่อยๆแต่ว่าถามว่ารักกันแบบหวือหวามากไหม ก็ไม่ถึงขั้นที่จะหวือหวามากเพราะอยู่ในระหว่างการ ดูใจกันอยู่ว่าจะคบกันเป็นแฟนกันไหมคนโสดเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาเนี่ยบางท่านอย่างที่บอกอาจจะอยู่ไกลๆถึงต่างประเทศ นะ หรือบางท่านอาจจะคุยกับคนที่ถือศีลหรือออกบวชอยู่อะไรประมาณนี้นะนะเป็นอย่างนั้น แต่ก็ถือว่ามีความสุขดี นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในสถานการณ์ของความรัก เพราะนั้นนะ ถือว่าดีนะคะถือว่าเป็นความรักที่ถึงแม้ว่าจะไม่โรแมนติกก็ตาม มันก็มีบ้างกับความอดทนกับการละหองละแหงอารมณ์ที่แปรปรวน นะ แต่ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนนะมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะในสถานการณ์ความรักของ คนที่เกิดวันจันทร์ นะคะ สิ่งไหนปรับเปลี่ยนได้เปลี่ยนเพื่อให้มีความสุข นะ ปรับเปลี่ยนเพื่อจะอยู่ด้วยกันให้ได้ในสถานการณ์ตอนนี้โดยเฉพาะคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยในการที่จะเก็บหอมรอมริบเริ่มต้นชีวิต มีโอกาสเริ่มต้นมีโอกาสได้แต่งงานนะคะสำหรับคนที่ คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ย นะมีโอกาสได้พบเจอ โดยเฉพาะคนที่มีแฟนไกลไกลถึงต่างประเทศเนี่ยเป็นชาวต่างชาติมีโอกาสได้พบเจออ่าเป็นอย่างนั้นนะคะในระยะช่วงนี้นะคะสำหรับการทำนายความรักของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสนะคะสำหรับ ท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านไปนะส่วนที่คนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ